สวัสดีครับ ที่นี่แซนดูนนะครับ The Most of Thailand นะครับ หรือว่าเนินทรายที่สวยที่สุดในสยามนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิว ท้องฟ้าและก็ทะเลสีครามนะฮะ ช่วงนี้อากาศดีครับ ตัวนี้จะเป็นทรายแก้วนะครับ ซึ่งจะเป็นทรายขาวนะฮะตรงนี้นะครับ
อ๋อทรายแก้วเป็นทรายขาวอุ้ยขาวสะอาดเชียว
นี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของ ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ที่สาขาปรานบุรีนะครับ ได้มาเยี่ยมชมของเราตรงวันนี้นะครับ
โอ้ยทรายขาวจริงๆด้วย
ก็ ทางไกด์ของเกาะทะลุทัวร์
นะ
และจันทิมารีสอร์ทนะครับก็
ไม่รอแล้วเดินลงมา
พามาเยี่ยมชม
เดี๋ยวไม่ได้กิ้งลงไปเลย
เนินทรายแห่งนี้นะครับ
อุ้ยแต่ทรายสวยจริงว่ะ ขาก็ระวังนะพี่
นำชมโดยSunitJoครับ
ต้องการตัวช่วยไหม
นี่ครับ ด้านบนนู้นนะครับจะเป็นฟ้า ตัดกับผืนทรายนะฮะ
ได้โยได้โย
ตัดกับผืนทรายจะเป็นฟ้า
คิตตี้รับไม่ไหวนะตัวหนักๆอย่างเงี้ย โอ้ขาขึ้นเนี่ย ไม่ธรรมดา
เอ้ไปเลย ชิว
นี่ครับเดินลงมาทะเลแล้วนะครับ
ระวังนะ
ตรงนู้นจะเป็นหาดบางเบิดนะครับ ด้านนู้นนะครับ จะเป็นชายหาดบางเบิดนะครับ ด้านนู้น นะครับ สำหรับตรงนี้จะเป็น ชายหาด ถ้ำตรงนะครับ
ต้องเนี่ยเวลาโดนแมงกะพรุนเนี่ยใช้เนี่ย
ตัวนี้ครับจะเป็นทรายแก้วนะครับ ด้านนี้ครับทรายละเอียดนะครับ นี่ครับจะเป็นทรายแก้วนะครับเวลาเดินจะดัง นี่ครับ จะดังนี่ครับ เป็นทรายแก้วทรายละเอียด นะครับ
ใหญ่ยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใครจะกระโดดเดี๋ยว
ครับวันนี้น้ำใสนะฮะนะครับสังเกตดูครับน้ำจะใสมากนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาเที่ยวเกาะทะลุทัวร์นะฮะ ก่อนที่จะไปดำน้ำ ในวันรุ่งขึ้นนะฮะทาง chanthima resort และทีมงานนะครับ จะพา ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงนะฮะ ตรงนี้ของเราก็จะนำเสนอตรงนี้นะครับ sand dune หรือว่าเนินทรายที่ กล่าวไปสักครู่นี้ฮะ ก็คือจะสวยงามลูกค้ามาจะชอบ นะครับเนี่ยครับกำลัง ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายรูปท่ากระโดดนะฮะ ก็สนุกสนานกันนะครับ สำหรับนะครับด้านบนนู้นนะครับ จะเป็นเนินทรายครับเขาเรียกว่า sand dune นะสวยมากนะครับ นะ นี่นะครับ น้ำจะใสมากเลยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวจุดท่องเที่ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดแก้วประเสริฐหรือว่าวัดท่าแอดนะฮะ อีกชื่อหนึ่งก็คือจุดชมวิวท่าแอดนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายชมนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ในการเยี่ยมชมครับ